สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับแม่หมอไมเทิลจากแอปพลิเคชัน aดวงนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเช็คดวงประจำปี 2565 กันนะคะ ในเรื่องหัวข้อการงานค่ะ เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าคนที่ทำงานประจำและคนที่มีธุรกิจส่วนตัวจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ราศีเมษค่ะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ในช่วงต้นปีเนี่ยจะพบเจอกับปัญหาเก่าๆที่เคยมีมานานมากแล้วแหละ แต่ว่าในช่วงปีนี้อาจจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับการเผชิญปัญหาในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวเราเนี่ยสามารถเคลียร์ปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตัวเองเนาะแล้วถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยอาจจะหวังว่าแบบอยากให้มีคนเข้ามาช่วยเหลืออันเนี้ยก็ต้องบอกว่าอาจจะผิดหวังนิดนึงเพราะว่ายากที่จะหาคนช่วยเหลือนะคะสำหรับกลางปีนะคะของชาวราศีเมษเนี่ยค่อนข้างหนักนิดนึงในการทำงานอาจจะมีการแบบเลิกงานดึกหรือว่าหอบงานกลับมาทำที่บ้านจนแบบดึกดื่นเลยค่ะแล้วก็ในช่วงของปลายปีต้องบอกว่าชาวราศีเมษค่อนข้างไฟแรงในช่วงของต้นปีแล้วก็กลางปีนะคะก็คือโหมงานหนักเลยแหละเพราะตัวเองมีเป้าหมายที่ตัวเองตั้งเอาไว้อยากจะแบบว่าทำเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งเนาะแต่พอสิ้นปีปุ๊บเนี่ยไฟมอดเลยค่ะเหมือนรู้สึกว่าค่อนข้างเบื่อหน่ายกับการทำงานอาจจะต้องออกไปเหมือนแบบพักร้อนบ้างเพื่อหาแบบแรงบันดาลใจในการทำให้ตัวเองกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีธุรกิจส่วนตัวค่ะสำหรับธุรกิจส่วนตัวเนี่ยในช่วงต้นปีค่อนข้างมียอดขายดีเลยล่ะค่ะในต้นปีนะแต่ว่าก็ยังพบเจอปัญหาที่ยังค้างคามาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยแหละค่ะสามารถจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเองเลยค่ะบอกได้เลยว่าแผนงานอะไรที่วางไว้เนี่ยค่อนข้างได้ผลเลยนะคะในส่วนของช่วงกลางปีเนี่ยก็จะค่อนข้างหนักเหมือนกันแต่ไพ่ก็บอกขึ้นมาเลยเนาะว่าถ้าอยากได้อะไรก็ต้องยอมแลกคืออยากได้ยอดขายก้อนใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องยอมแลกทำงานหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะสำหรับในช่วงปลายปีเนี่ยปลายปีอาจจะคงงาน process เดิมเอาไว้อยู่นะคะแต่ว่าที่ต้องทำเลยอ่ะคือการออกไปหาไอเดียในการต่อยอดธุรกิจตัวเองหรือว่าออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อหา connection มา support กับธุรกิจของตัวเองให้แบบได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาต่อกันที่ราศีพฤษภค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะคนที่ทำงานประจำค่ะสำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้อง fight กับการทำงานสักนิดนึงช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าจะมีงานอะไรเข้ามานะคะแนะนำว่าให้รับเอาไว้ก่อนเลยค่ะเพราะว่าเป็นโอกาสดีที่จะทำให้เราเนี่ยได้พัฒนาความสามารถของตัวเองแล้วก็ทำให้คนรอบข้างเนี่ยเห็นถึงความสามารถของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วยังมีเกณฑ์ด้วยว่าอาจจะโดนจับจ้องนะคะ เพื่อดูว่าโอเค performance ในการทำงานของเราเนี่ยดีหรือเปล่าอยู่ในสายตาผู้ใหญ่หรือเปล่านะคะในช่วงกลางปีเนี่ยก็อาจจะต้องเร่งทำผลงานสักนิดนึงนะคะแล้วก็จะเจอหัวหน้าเพ่งเล็งเราอยู่พอสมควรเลยแหละแต่ก็ในระหว่างนี้ถ้าเกิดว่าเราพยายามแบบมากจริงๆอ่ะในช่วงปลายปีก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าเลื่อนฐานเงินเดือนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ปลายปีเนี่ยอาจจะมีข่าวดีก็จริงแต่ว่าในส่วนของการทำงานเนี่ยการทำงานค่อนข้างเอื่อยๆอะค่ะก็คือคงสภาพมาตั้งแต่ในช่วงของกลางปีเป็นต้นไปนะคะเราจะรู้สึกว่าอ่ะโอเคทำไปเรื่อยๆแบบเช้าชามเย็นชามมากกว่าแต่ว่าก็ไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องระวังค่ะเป็นการทำงานแบบเรื่อยๆชิลๆตามสไตล์ของเราเลยค่ะสำหรับธุรกิจส่วนตัวนะคะเริ่มต้นปีมาเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติค่ะมีเกณฑ์ว่าอาจจะได้ไปต่างประเทศไปดูงานหรือว่าได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติหรือว่าบริษัทต่างชาตินะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยให้ระวังในเรื่องของความซื่อสัตย์ด้วยเหมือนกันมีเกณฑ์ที่จะโดนโกงหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะโดนทำอะไรตุกติกหรือโดนเอารัดเอาเปรียบได้นะคะอันนี้ก็ต้องเช็คให้ดีนะคะในช่วงของกลางปีเนี่ยหากจะทำอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยให้ศึกษาให้รอบคอบก่อนต้องบอกแบบนี้ว่าตัวเราค่อนข้างแบบไม่ได้มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วแนะนำให้ไปขอคำปรึกษาจากผู้รู้หรือว่ามีใครที่แบบพอจะมีความรู้ในเรื่องของที่เรากำลังจะทำเป็นเพื่อนหรือคนสนิทก็สามารถขอความช่วยเหลือได้นะคะก็ทุกคนก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือเรานะคะสำหรับในช่วงสิ้นปีนะคะก็จะค่อนข้างนิ่งๆนิดนึงแต่ว่าเป็นช่วงที่จะต้องแบบวางแผนงานเพื่อที่จะรับกับปีหน้านะคะอาจจะเป็นมีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงปลายปีก็ถือได้ว่าเป็นปีที่ค่อนข้างโอเคเลยค่ะสำหรับคนมีงานประจำชาวพฤษภนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะใครที่กำลังหางานอยู่ต้องบอกว่าการยื่นเรซูเม่ผ่านทางออนไลน์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ผลสำหรับเราสักเท่าไหร่ค่ะวิธีที่ work เนี่ยก็คือการเดินไปยื่นใบสมัครกับบริษัทที่เราอยากทำงานให้เขาเห็นตัวเราจริงๆอ่ะแบบนี้อาจจะมีโอกาสมากกว่าการที่เรายื่นใบสมัครผ่านทางออนไลน์นะคะยังไงก็ลองกันดูนะคะ ราศีเมถุนนะคะในช่วงของต้นปีเนี่ยก็จะเริ่มต้นมาแบบสบายๆเลยค่ะค่อนข้างชิลๆสักนิดนึงนะคะใครที่หางานอยู่เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานแบบฟลุกๆแบบที่เราเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้มานะคะสำหรับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะงานจะค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะแล้วก็แนะนำให้วางแผนในการทำงานให้ดีงานจะได้ราบรื่นค่ะแล้วก็ในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนิดนึงนะคะกับงานที่ตัวเองไม่ค่อยถนัดมีเกณฑ์ว่าจะต้องแบบเหมือนหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าศึกษาอะไรเพิ่มเติมเพื่อเอามาใช้กับการทำงานของเราค่ะสำหรับกลางปีนะคะใครที่อยากหางานเสริมมากกว่าการที่เราทำงานประจำอยู่เนี่ยก็สามารถทำได้นะคะแล้วผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะค่อนข้างดีเลยล่ะค่ะทำให้เรามีรายรับเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะในส่วนของปลายปีค่ะปลายปีอาจจะโดนเพ่งเล็งนิดนึงนะว่าแบบเราทำงาน performance เป็นยังไงบ้างแล้วก็มีเกณฑ์ได้รับงานใหม่ๆที่เราไม่เคยทำเนี่ยให้เราได้ลองทำดูแนะนำว่าให้พยายามให้ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะเพราะว่าการที่ได้งานในครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลต่อการเติบโตของเราในอนาคตด้วยค่ะ สำหรับธุรกิจส่วนตัวนะคะในช่วงของต้นปีเนี่ยถ้าใครมีแผนที่จะอยากจะขยายงานหรือว่าขยายรายสินค้าต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะแต่ว่าให้วิเคราะห์ข้อมูลของสินค้าหรือวิเคราะห์ข้อมูลบริษัทของตัวเองเนี่ยให้ดีก่อนนะเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะไม่ได้เป็นไปตามที่เราเนี่ยคาดหวังเอาไว้สักนิดนึงแต่ถ้ามั่นใจแล้วเนี่ยก็สามารถลุยได้เลยนะคะแล้วก็ไพ่เตือนเลยว่าในช่วงนี้ทำอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องรอบคอบให้มากๆนะคะและในส่วนของช่วงกลางปีเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะออกไปพบเจอสินค้าหรือว่าบริการต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยเอามาเพิ่มรายในบริษัทตัวเองอะแล้วทำรายได้ให้เราได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะแล้วก็เตือนนิดนึงนะคะว่าอย่าโลภจนเกินไปหรือว่าตั้งราคาสินค้าหรือบริการนั้นๆสูงมากจนเกินไปเพราะว่ามันอาจจะทำให้สินค้าค้างสต็อกหรือว่าไม่สามารถแบบขายออกไปได้นะคะและในช่วงปลายปีนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับความคิดอะไรใหม่ๆคือต้องบอกว่าอาจจะพบเจอใครที่สามารถแบบมาแชร์ความคิดทำให้เรามีแรงบันดาลใจหรือว่ามีความคิดอะไรใหม่ๆที่สามารถเอาไปต่อยอดธุรกิจของเราให้เติบโตได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ราศีกรกฎค่ะสำหรับคนทำงานประจำนะคะในช่วงต้นปีเนี่ยความเป็นผู้นำของเราหรือว่าความสามารถในการทำงานของเราเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับในที่ทำงานนะคะมีเกณฑ์ได้รับคำชมกันตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะแล้วก็หากใครที่คิดว่าจะย้ายงานนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายงานแล้วก็ได้งานที่เราโอเคกับมันคือต้องบอกว่าไม่ว่าจะฐานเงินเดือนหรือว่าสภาวะแวดล้อมในการทำงานเนี่ยค่อนข้างถูกใจเราพอสมควรเลยค่ะในช่วงกลางปีนะการงานเนี่ยค่อนข้างรุ่งสุดๆเลยค่ะและมีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนหรือว่าความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงด้วยนะคะสำหรับในช่วงปลายปีค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้รับโบนัสก้อนโตเลยนะคะแต่ว่ามีเรื่องให้ต้องระวังเลยคือในเรื่องของการทำงานเนี่ยอาจจะต้องรอบคอบสักนิดนึงเพราะว่ามีเกณฑ์ว่างานเนี่ยจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้ผิดพลาดบ้างแล้วก็โดนตำหนิได้นะคะสำหรับธุรกิจส่วนตัวนะคะใครที่ทำงานทางด้านสายความงามหรือว่าอาหารสุขภาพนะคะก็จะบูมเลยตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะแต่สำหรับงานสายด้านอื่นๆเนี่ยคือค่อนข้างจะไม่หวือหวาเป็นการเติบโตแบบเรื่อยๆซะมากกว่านะคะแนะนำว่าให้ประคับประคองในสถานะที่เราเป็นอยู่แบบนี้ไปก่อนค่ะจะทำอะไรในช่วงนี้เนี่ยแนะนำให้หยุดคิดแล้วก็ไต่ตองให้ดีก่อนเพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดทีหลังนะคะแล้วก็จะได้เสียงตอบรับที่ดีกลับมาด้วยค่ะในช่วงกลางปีนะคะอะไรที่วางแผนเอาไว้อะมันก็จะเริ่มทำให้มีเค้าโครงของความสำเร็จมากขึ้นแล้วค่ะจะเริ่มรับรู้ได้แล้วว่าโอเคสิ่งที่เราทำเนี่ยเรามาถูกทางแล้วค่ะสำหรับปลายปีนะคะต้องบอกเลยว่าอย่าเพิ่งคิดถึงผลประโยชน์หรือว่ากำไรมากจนเกินควรนะเพราะมีเกณฑ์ว่าเราเนี่ยจะผิดหวังหรือว่าจะพลาดอะไรดีๆไปได้นะคะต้องบอกว่าเอากำไรแต่พอควรกินน้อยแต่ว่ากินนานดีกว่าค่ะ ราศีสิงห์ค่ะสำหรับคนทำงานประจำของชาวราศีสิงห์นะคะต้องบอกเลยว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ออกจากงานแบบกระทันหันนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งเป็นห่วงไปเราจะได้รับการชักชวนจากเพื่อนหรือว่าคนรอบตัวเนี่ยให้ไปทำงานด้วยกันนะคะต้องบอกเลยว่าออกปุ๊บแล้วก็ได้งานปั๊บเลยค่ะแล้วก็สำหรับคนที่หางานอยู่นะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้งานกับบริษัทที่เป็นชาวต่างชาตินะคะในช่วงนี้เนี่ยใครที่หาสมัครก็ลองสมัครกับบริษัทที่เป็นเจ้าของต่างชาติอันนี้หมายถึงว่าต่างชาติในโซนยุโรปโซนอเมริกานะคะที่ไม่ใช่ทางโซนเอเชียนะยังไงก็ลองกันดูนะคะแล้วก็คนที่มีงานอยู่แล้วในช่วงนี้แล้วอยากจะเปลี่ยนงานอ่ะอาจจะต้องรอไปก่อนนะคะยังไม่ใช่ช่วงของการเปลี่ยนงานสำหรับคนที่ทำงานอยู่นะคะแล้วก็ในช่วงของกลางปีเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะเคร่งเครียดกับปัญหาในการทำงานเนี่ยแหละแต่ว่าก็ยังมีคน support เราอยู่นะแต่ว่าตัวเราเนี่ยค่อนข้างเป็นคนขี้กังวลยังไงสุดท้ายแล้วอ่ะก็ยังอดกังวลว่างานอ่ะมันจะแบบผ่านไปไม่ได้อยู่ดีนะคะในส่วนของช่วงปลายปีเนี่ยปลายปีค่อนข้างแบบหมด passion กับการทำงานแหละเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงกลางปีเนี่ยก็ค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรเลยถึงแม้ว่าจะอยากย้ายงานแต่ว่าก็ยังไม่สามารถทำได้นะคะอาจจะต้องรอเป็นช่วงของต้นปีหน้าเป็นต้นไปค่ะสำหรับธุรกิจส่วนตัวนะคะของชาวราศีสิงห์ค่ะเริ่มต้นปีมาเนี่ยอะไรที่แบบแย่ๆมานะคะในปีที่แล้วในช่วงของปีนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการติดต่องานจากชาวต่างชาติหรือว่าได้เป็นคู่ค้ากันกับชาวต่างชาติด้วยนะคะแล้วก็สินค้าหรือบริการไหนอะที่มันแบบขายไม่ค่อยดีอะค่ะแนะนำว่าให้เลือกตัดทิ้งไปเลยเพื่อตัดการขาดทุนนะคะเก็บเอาไว้ต่อไปเนี่ยมันก็ยังขายไม่ได้ดีอยู่นะคะแล้วก็ไม่แนะนำให้สั่งสินค้ามาเพิ่มด้วยนะคะในช่วงนี้สำหรับกลางปีค่ะกลางปีค่อนข้างมีแรงกดดันสักนิดนึงนะคะจากการตั้งเป้าเอาไว้เราอยากจะทำให้มันบรรลุเป้าหมายเนาะก็เลยรู้สึกว่ากดดันแต่ก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะทำบรรลุเป้าหมายได้ยังไงแนะนำให้ขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่มีอายุมากกว่านะคะจะสามารถให้คำแนะนำและช่วยเหลือเราได้ค่ะแล้วก็สถานการณ์ต่างๆในช่วงปลายปีเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความกดดันน้อยลงนะคะแต่เราก็ยังรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากจะรับหน้าที่ตัวเองต่อไปแต่ว่าสุดท้ายมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันคือหน้าที่มันคือรายรับของเรานะคะถึงต้องบอกเลยว่าไม่อยากทำแต่ว่ายังไงก็ต้องฝืนอยู่ดีค่ะ ราศีกันย์ค่ะสำหรับคนที่ทำงานประจำในชาวราศีกันย์นะคะในช่วงต้นปีจะค่อนข้างเหนื่อยสักนิดนึงค่ะต้องบอกว่าเปิดงานมาปุ๊บเนี่ยก็เจองานกองโตเลยทีเดียวแหละค่ะแต่ว่าให้เรียงตามลำดับความสำคัญนะคะว่าอะไรสำคัญมากก็ทำก่อนสำคัญน้อยก็ค่อยทำทีหลังอันนี้สามารถทำได้ค่ะแล้วก็ยังเราต้องระวังเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะระวังการเอารัดเอาเปรียบของเพื่อนร่วมงานอาจจะมีการที่ทำให้เราแบบมาช่วยงานเรานิดนึงได้ไหม ทำให้เรารู้สึกว่ามันยากที่จะปฏิเสธหรือว่าทำให้เราค่อนข้างเหนื่อยใจแต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ตัวเราเองต้องมีจุดยืนนะคะก็คืออาจจะต้องเริ่มปฏิเสธไปบ้างเพราะว่าที่เรามีอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรแล้วนะคะในส่วนของกลางปีนะคะกลางปีก็ยังคงเหนื่อยมากกับการทำงานอยู่ดีคือต้องบอกว่างานรุมตั้งแต่ต้นปีจนถึงกลางปีเลยนะแต่ว่าที่ดีเนี่ยก็คือค่าตอบแทนค่ะจะเริ่มได้มากขึ้นดูแบบสมน้ำสมเนื้อกับงานที่เราได้รับมากยิ่งขึ้นนะคะในส่วนของปลายปีเนี่ยก็ยังต้องรับมือกับความมีอีโก้ของเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้าของเราจนทำให้เรารู้สึกแบบค่อนข้างเหนื่อยค่ะแต่ว่าวิธีแก้เนี่ยอาจจะแบบปล่อยเบอร์ปล่อยชิลไปบ้างคือไม่ต้องใส่ใจกับทุกอย่างรอบตัวขนาดนั้นใส่ใจแค่ในเรื่องที่สำคัญก็พอค่ะสำหรับธุรกิจส่วนตัวของชาวราศีกันย์นะคะยังคงต้องประคับประคองไปแบบเดิมก่อนนะคะก็คือไม่สามารถขยายหรือว่าจะลดอะไรลงได้คือทำแบบไหนไว้อยู่ก็คือทำแบบเดิมไปก่อนเรื่อยๆนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของการเชื่อมั่นตัวเองมากจนเกินไปว่าแบบทำแบบนี้แหละมันต้องดีแน่นอนอะไรแบบนี้โดยที่คนอื่นรอบข้างเนี่ยเตือนแล้วแต่เราก็ไม่ฟังเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ผลน่ะจะออกมาแบบที่เราอ่ะไม่ได้คาดคิดเอาไว้นะคะใครเตือนอะไรในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องรับฟังสักนิดนึงนะคะในส่วนของกลางปีค่ะยอดขายอะไรต่างๆเนี่ยเริ่มค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าต้องแลกกับการทำงานที่ค่อนข้างหนักเป็นพิเศษสักนิดนึงนะคะอย่างน้อยก็คือกระเตื้องขึ้นมาได้นิดนึงเนาะในส่วนของยอดขายแล้วก็ ในช่วงของปลายปีเนี่ยก็จะเริ่มมีคนเข้ามาคอยให้คำแนะนำเราเหมือนแบบเห็นแล้วเป็นห่วงก็เลยเข้ามาให้คำแนะนำช่วงนี้เนี่ยก็สามารถเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากคนรอบข้างได้อย่างเต็มที่เลยนะเพราะว่าจะได้ความคิดดีๆหรือว่าไอเดียดีๆในการไปปรับใช้กับธุรกิจของเราค่ะ ราศีตุลค่ะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะในช่วงต้นปีเนี่ยถ้าใครย้ายงานนะคะก็จะเจองานที่โอเคมากยิ่งขึ้นนะคะทั้งความมั่นคงในการทำงานแล้วก็รายรับที่มีมากขึ้นด้วยค่ะสำหรับคนที่หางานอยู่นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมงานกับบริษัทต่างชาตินะคะส่วนใครที่ทำงานอยู่เนี่ยส่วนใครที่ทำงานเดิมอยู่นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเลื่อนขั้นหรือว่าปรับเงินเดือนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ สำหรับปัญหาที่พบเจอทั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาจุกจิกแหละค่ะในการทำงานแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็สามารถจัดการทุกอย่างให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะในช่วงของกลางปีเนี่ยงานก็ค่อนข้างที่จะล้นมือมากพอสมควรเลยแต่ว่าก็ไม่ไว้ใจที่จะฝากงานของเราให้ใครทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยก็ต้องแบกทุกอย่างเอาไว้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยดีแล้วก็ได้รับคำชมด้วยค่ะว่าเราสามารถรับมือกับงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันได้นะคะในส่วนของปลายปีต้องบอกว่าต้นปีมากลางปีมาก็เริ่มค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วปลายปีเริ่มแผ่วแล้วค่ะรู้สึกเหนื่อยอ่ะหมดไฟรู้สึกว่าไม่อยากจะทำงานในสิ่งที่ตัวเองแบบทำอยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ได้เป็นแค่ความรู้สึกอะค่ะเพราะว่ามันก็ทำไม่ได้มันก็ยังมีภาระหน้าที่ที่ยังต้องรับผิดชอบอยู่นะคะ สำหรับชาวราศีตุลที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ในช่วงต้นปีเนี่ยอาจจะต้องขยายการโปรโมทธุรกิจของตัวเองไปทางด้านโซเชียลมีเดียให้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ระวังนิดนึงสำหรับการทำงานร่วมกับใครหรือมีใครเสนอตัวเข้ามาที่จะช่วยงานเราไม่ว่าจะช่วงต้นปีหรือว่ากลางปีเนี่ยอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะโดนโกงได้นะคะ ในส่วนของปลายปีเนี่ยจะรู้สึกว่าไอเดียค่อนข้างหมดหรือว่าหมดมุกกับการโปรโมตต่างๆเนี่ยอันนี้ช่วงปลายปีจะเป็นช่วงที่ดีในการดึงคนนอกเข้ามาช่วยเราทำงานได้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีงานใหม่ๆอะไรเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ราศีพิจิกค่ะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ในช่วงต้นปีเนี่ยใครที่ทำงานสายเซลล์นะคะ แนะนำว่าช่วงเนี้ยให้ทำตัวอ่อนน้อมทำตัวน่ารักน่ารักกับลูกค้าสักนิดนึงค่ะ ใครที่ไปหาลูกค้าอาจจะพกอะไรเป็นของฝากให้ลูกค้าบ้างนะคะ ความเอ็นดูเนี่ยแหละค่ะจะทำให้เราได้ยอดกลับมานะคะสำหรับคนที่ทำงานสายประจำทั่วไปนะคะ ในช่วงนี้ก็แนะนำให้ระวังคำพูดค่ะ เพราะว่าคำพูดของเราเนี่ยอาจจะพูดตรงจนเกินไป หรือว่าอาจจะทำให้ใครในบริษัทเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยดีได้ หรือว่าอาจจะทำให้เกิดการแบ่งพรรคพวกในที่ทำงานเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับในช่วงกลางปีค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเลื่อนตำแหน่งนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าต้องทำงานให้คนที่ประเมินเห็นเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นกลางปีพยายามทำตัวขยันให้เขาเห็นได้เลยค่ะ รับรองว่าจะได้ปรับตำแหน่งแน่นอนนะคะสำหรับปลายปีค่ะ ค่อนข้างหนักสักนิดนึง เนื่องจากว่ามีงานอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องทำพร้อมๆกันบอกได้เลยว่าหนักชนิดที่ว่าทำงานเสร็จกลับบ้านมานอนเลย เพราะว่าแบบเหนื่อยมากๆนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยส่งท้ายปีแหละ เพื่อที่เราจะได้รายได้ที่เติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับธุรกิจส่วนตัวนะคะ ให้เน้นโปรโมทธุรกิจของเราให้มากยิ่งขึ้นนะคะ จะทำให้มีลูกค้าเนี่ยเข้ามาชื่นชอบสินค้าของเรา แล้วก็จะขายดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของช่วงกลางปีเนี่ยความพยายามเริ่มสำเร็จผลแล้วแหละ มียอดขายเพิ่มมากยิ่งขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางปีจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ แต่ว่าต้องแลกกับความที่แบบเหนื่อยมากพอสมควร อาจจะได้ออเดอร์เยอะแบบรัวๆแบบแพ็คของจนแบบไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ต้องรับมือกับความวุ่นวายด้วย เพราะว่าจะเจออะไรเข้ามาพร้อมกันหลาย ๆ อย่างนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าปลายปีนี้ต้องสตรองค่ะ ราศีธนูค่ะสำหรับคนทำงานประจำของราศีธนูนะคะ เรื่องที่ต้องระวังเลย ระวังจะมีปากเสียงกับคนรอบข้างหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ แนะนำนิดนึงว่าในช่วงนี้ให้เอาเหตุผลมาก่อนอารมณ์ พยายามอย่าใช้อารมณ์คุยกันให้คุยกันด้วยเหตุผลนะคะ การงานจะได้ราบรื่นเนาะแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง อารมณ์ค่อนข้างสวิงเลยล่ะค่ะ มีความรู้สึกว่าแบบจะหงุดหงิดง่ายมากขึ้น รู้สึกว่าอยากจะทำงานเงียบๆอยู่คนเดียว ไม่อยากจะไปวุ่นวายกับใครทั้งนั้นนะคะ ในช่วงนี้ ในส่วนของกลางปีนะคะ ค่อนข้างเหนื่อยกับการทำงาน เพราะว่าต้องทำงานภายใต้การกดดันแบบมากๆอยู่พอสมควรจนรู้สึกแบบเหนื่อยเหนื่อยอยากจะอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ ปลายปีเนี่ยนะมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีจากการทำงาน แต่ว่าถ้าหากทำงานเป็นทีมนะคะ อย่าเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางมากจนเกินไป อาจจะต้องรับฟังความคิดเห็นคนอื่นบ้างนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกแบบเอือมระอากับเราได้นะคะสำหรับธุรกิจส่วนตัวของชาวราศีธนูค่ะ ใครที่ทำงานด้านเอกสารหรือว่าต้องยุ่งเกี่ยวกับเอกสารเยอะๆนะคะ ให้ระวังในส่วนของดีเทลเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะว่าจะมีความยุ่งยากเกิดขึ้นนะ ต้องตรวจเช็คให้ดีค่ะ แล้วก็คำนวณเรื่องต้นทุนหรือว่ากำไรให้ดีด้วยนะคะ มันมีเกณฑ์ว่าเราจะคำนวณผิดพลาดอาจจะทำให้ขาดทุนเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ในส่วนของกลางปีนะคะ ต้องเน้นโปรโมทให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของโซเชียลมีเดียค่ะ แนะนำว่าให้ใช้รูปภาพให้สวยๆ หรือว่าแคปชั่นดีๆ โดนๆนะคะ แต่ว่าในช่วงปลายปีเนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างนิ่งๆนะคะ หรือมันต้องบอกไว้ว่าอาจจะนิ่งจากเหตุการณ์รอบข้างทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยไม่ค่อยดีอย่างเคยค่ะ ในช่วงปลายปีนะคะ ก็อาจจะต้องเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากเพื่อนสนิทหรือว่าคนรอบข้างให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีไอเดียในการไปแก้ปัญหาหรือว่าปรับปรุงอะไรในที่ทำงานของเราให้มันดียิ่งขึ้นค่ะ ราศีมกรหรือราศีมังกรค่ะ ในงานประจำนะคะ ความพยายามของเราเนี่ยที่พยายามมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยจะสำเร็จผลภายในช่วงของต้นปีนี้นะคะ แล้วก็ความสามารถในการทำงานของเราเนี่ยจะถูกตาต้องใจผู้ใหญ่ในช่วงของต้นปีเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่ต้องระวังก็คือระวังในเรื่องของคำพูด อาจจะเผลอพูดหรือว่าสื่อสารกันได้ไม่ชัดเจนเลยทำให้เสียความรู้สึกกันได้นะคะ อันนี้ต้องระวังสักนิดนึงแล้วก็ในช่วงของกลางปีเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ประสานงานกับลูกค้าเจ้าที่เราแบบรอมานานหรือว่าเคยติดต่อมานานแล้วเขายังไม่สนใจเราสักที เดี๋ยวในช่วงของต้นปีกลางปีเนี่ยนะคะ เขาจะกลับมาสนใจเราหรือว่าอาจจะติดต่อเรากลับมานะคะ หากติดขัดตรงไหนเนี่ยก็จะมีคนคอยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราเสมอ ต้องบอกว่าปีนี้ค่อนข้างราบรื่นไม่มีอะไรติดขัดเลยค่ะ ส่วนปลายปีนะคะ แม้ว่างานหลักเนี่ยที่ทำอยู่ก็จะให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีอยู่พอสมควรแล้วนะคะ เราก็ยังไม่วายที่จะหางานเสริมมาทำซึ่งสามารถทำได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีรายรับได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะสำหรับชาวราศีมกรนะคะ ใครที่มีธุรกิจส่วนตัว ในช่วงต้นปีเนี่ยการสื่อสารหรือว่าการโปรโมทของเราเนี่ยจะค่อนข้างได้ผลทำให้สินค้าของเราขายดีเทน้ำเทท่าเลยค่ะ แล้วก็โฟลว์ทางการเงินของเราเนี่ยค่อนข้างไหลลื่นดีไม่ติดขัดเลยนะคะ แม้ว่าเราจะขายดีแต่ก็ยังอดกังวลไม่ได้แหละค่ะว่าเราจะบริหารงานได้ติดขัดไหมแต่ต้องบอกได้เลยว่าแผนงานที่เราคิดเอาไว้เนี่ยสามารถรองรับทุกอย่างได้ผ่านไปได้ด้วยดีเลยนะคะ แล้วก็ อะไรที่เราวางแผนไว้คิดไว้แล้วแหละว่าเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำแต่ยังไม่ได้ทำสักทีบอกได้เลยว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่ต้องหยิบแผนงานนั้นมาทำแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะในช่วงปลายปีเนี่ยก็ต้องออกไปหาไอเดียค่ะแบบหาไอเดียใหม่ๆเข้ามา support ธุรกิจของเราออกไปพูดคุยหรือว่าไปเดินทางในที่ใหม่ๆเหมือนไปหาไอเดียเอากลับมาต่อยอดนะคะแล้วจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจกลับมาทำธุรกิจดียิ่งขึ้นค่ะ เรามาต่อกันที่ราศีกุมนะคะสำหรับคนทำงานประจำค่ะต้นปีเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับงานใหม่หรือโอกาสใหม่ๆในการทำงานนะคะแล้วก็โอกาสในครั้งนี้เนี่ยสามารถทำให้เราได้รับเงินก้อนพิเศษจากการทำงานด้วยนะคะอาจจะเป็นโบนัสหรือว่าผลตอบแทนนะคะสำหรับในช่วงกลางปีนะคะก็มีผลงานค่อนข้างโดดเด่นเนื่องจากความสามารถของเราในเรื่องของการพูดหรือการติดต่อสื่อสารนะคะจะทำให้เราได้งานดีๆมาค่อนข้างเยอะเลยค่ะสำหรับกลางปีนะคะใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเอกสารหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นดีเทลเล็กๆน้อยๆให้ระวังสักนิดนึงตรวจทานเช็คให้ดีนะคะมีเกณฑ์ที่มันจะผิดพลาดได้ค่ะสำหรับธุรกิจส่วนตัวของชาวราศีกุมนะคะใครที่ทำธุรกิจแบบ ซื้อมาขายไปนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะยอดขายเนี่ยค่อนข้างดีกว่าที่ผ่านๆมาแต่ระวังนิดนึงให้ตรวจเช็คในเรื่องของคุณภาพสินค้าที่อาจจะโดนแบบยัดไส้มาได้มีทั้งของดีและของไม่ดีค้ากันไปอันนี้ตรวจเช็คให้ดีก่อนขายนะคะในส่วนของกลางปีเนี่ยให้เน้นในเรื่องของการโปรโมททางโซเชียลมีเดียอาจจะใช้รูปสวยๆแคปชั่นดีๆแนะนำว่าต้องรูปสวยนะคะจะทำให้ดึงดูดความสนใจลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นนะคะในช่วงสิ้นปีนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำธุรกรรมเกี่ยวกับกฎหมายนะคะอาจจะเป็นการจดทะเบียนแวตเพราะว่ายอดขายเราเนี่ยถึงเกณฑ์หรือว่าจดบริษัทนะคะจากคนที่แบบทำไม่ได้ทำในรูปแบบบริษัทก็จะได้แบบมาจดทำในรูปแบบบริษัทเพราะว่ามีการเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ้นปีนะคะก็ยังไม่วายที่จะต้องออกไปหาแรงบันดาลใจเพื่อเอามาต่อยอดในปีหน้านะคะเพราะว่าเนื่องจากเทรนด์อะไรต่างๆมันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสถานการณ์ในปีหน้าค่ะ ราศีมีนค่ะสำหรับคนทำงานประจำนะคะในช่วงนี้อาจจะต้องมีความเป็นผู้นำมากขึ้นสักนิดนึงนะคะจากปกติจะทำให้การงานของเราเนี่ยก้าวหน้ามากขึ้นนะคะถึงแม้ว่าจะกลัวผิดพลาดจากการทำงานบ้างแต่ว่าก็ขอให้พยายามลงมือทำอย่างดีที่สุดนะคะแล้วจะทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากมายเลยละค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้กลับมาเนี่ยค่อนข้างคุ้มกับค่าเหนื่อยของเราเลยค่ะในช่วงกลางปีนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆนะคะให้รับผิดชอบแล้วก็เราสามารถทำออกมาอย่างได้ดีเลยแหละในช่วงปลายปีนะคะอาจจะรู้สึกอึดอัดกับการทำงานเราจะรู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาไม่สามารถพูดออกไปได้เนื่องจากว่าหัวหน้างานหรือว่าเจ้าของที่ทำงานเราเนี่ยไม่ค่อยจะรับฟังเราสักเท่าไหร่นะคะก็อาจจะต้องแบบอึดอัดพอต้องทนไปก่อนนะคะ สำหรับคนมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ แผนงานอะไรที่วางแผนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ในช่วงต้นปีเนี่ยก็เป็นโอกาสดีเลยค่ะ ที่จะลงมือทำแล้วก็จะได้รับยอดขายก้อนโตเลยค่ะ ด้วยมือเราเองนะคะ และในช่วงกลางปีเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกค้าเจ้าใหม่ ๆนะคะ แต่ว่าให้ต้องระวังในเรื่องของราคาสักนิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่าแบบอยากได้ลูกค้าแต่ก็ต้องมีจุดยืนนะ ถ้าลูกค้าต่อเยอะจนเกินไปนะคะ ก็อาจจะต้องปฏิเสธบ้าง อย่าหยวนหยวนอย่างเดียวเพราะแค่ว่าอยากได้ลูกค้า สุดท้ายทำแล้วมันขาดทุนก็จะแบบไม่คุ้มกันนะคะ แล้วก็ช่วงสิ้นปีเนี่ยก็จะพบเจองานยากที่เราจะต้องแบบรับมือสักนิดนึง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ สามารถผ่านไปได้ด้วยดีเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงรายปีในหัวข้อของการงานปี 2565 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel a ดวงกันไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูแล้วยังไม่จุใจเนี่ย ก็สามารถไปดูกันต่อได้ที่แอปพลิเคชัน a ดวงนะคะ ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะ ในนั้นเนี่ยจะมีพ่อหมอแม่หมอท่านอื่นๆ ให้บริการอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ รวมถึงแม่หมอไมเทิลด้วยนะคะ โหลดกันแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามกันนะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
แก หึ กูว่าไพ่ประจำวันแอปเนี้ยแม่นมากเลยเว้ย
เฮ้ยไหนลองดูดิ อันนี้ปะ
เออ
ไหนดูสิ ฉันเปิดแล้วนะ ฉันได้ไพ่ King of Swords ว่ะแก
อืม
แล้วแกได้อะไรอ่ะ
Queen of Cup ว่ะ
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
เปิดไพ่ประจำวัน
งมงายว่ะด้วยดิ ซิมซีก็มีว่ะขอลองหน่อยดิ เฮ้ย ไม่ตรงว่ะผมไม่ feel เลยลองใหม่ดิ ระวังจะทะเลาะกับเพื่อนอย่างรุนแรงโหไม่ตรงเลย เพื่อนจะคอยเป็นกำลังใจคอยช่วยให้ผ่านอุปสรรคไปได้เนี่ยต้องอย่างนี้ตรงละสบายใจ
อะไรวะ